โอเควัยรุ่นตรงแง่ พร้อมใช่ไหม ไปไหน กูดูแล้วตั้งแต่เช็คมาได้สักพักแล้ว รู้เลย ของจีนชัวร์ อันดับแรกเลยนะ เห็นตรงนี้ไหม ทดลองมาสักพักแล้ว ไม่ค่อย จะดีสักเท่าไหร่หรอก ไม่รู้ว่า กูว่าแล้วเชียวของจีนวะ ตรงนี้ไม่ได้อ่านตอนแกะใหม่ๆอ่ะ แกะผ่านๆ แต่รอบนอกมันสวยกูยอมรับเอาไว้แอคเฉยๆรับได้ โอเคนะโอเค มา อันนี้อย่าไปยุ่ง ปัดขึ้นปัดลงไม่ได้ ดู แฟลชเข้าวะไม่เป็นไร ต้องดูในจออยู่ในดูในกล้องไม่น่ารู้เรื่อง เห็นตรงนี้ไหม จะเอาเป็นรุ่นอะไรล่ะ <laughs> จะเอาเป็นรุ่นอะไร แอคเลยนะเอาแอคลาวๆเลยนะ เอาอะไรดีอะ ต้องเป็นนี่ เป็นไง โคตรสุดยอดอะไรเนี่ย เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง ไอ้บ้าเอ้ย <coughs> คุณสาวที่พี่ว่าผมโดนมาเท่าไหร่ ไม่คิดว่ามันคุ้มไหมล่ะ ชื่อรุ่นอะ Bak-AuNew 99 VI อันนี้ไม่ได้อันนี้ก็ปกติแหละ โมเดลอะโมเดล Bak-AuNew อะ ยังจะบอกโคตรถึง เอ๊ะ หมายเลข serial number ฮะ ไม่มีอะไรจะตั้งแล้วใช่ไหมเนี่ยหมายเลข serial number เนี่ย อันนี้แหละที่กูคิดว่าฮาแล้วกูเอาขึ้นมาดูนะ อย่างอื่นก็ พื้นที่ถือว่าเยอะอยู่นะ ผมว่ามันเยอะอยู่นะ แบตแม่งลดโคตรไวอะบอกตรง มา ไอ้เหี้ยแฟลชแม่งลดว่ะพี่ มึงได้กดอันนี้ไหมเนี่ย โอเคครับ โอเคครับมา เอาปรับสุดเลยนะ ปรับสุดแล้ว แฟลชแม่งลดว่ะ อะไรดีอะ ไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหม เฮ้ยเสียงดังอยู่เสียงดังอยู่ใช้ได้ เสียงดังอยู่นะ โคตรชอบเลย โอเค โคตรชอบเลยมาจองเวเนี่ย แต่ไม่เล่นมาจองเวดิ ใครตัดไปทำเว็บพนันนะกูไล่ฟันแม่งหมดอะ ความเร็วเหรอ เอาความเร็วอะไรดีวะ อันนี้ ก็ได้มา ทำไมแฟลชแม่งลดตลอดเลยวะ อ๋อแม่งเครื่องร้อนนี่หว่า กล้องมันร้อนนี่หว่า โอ้โห อะไรเนี่ย OpenGL ES 2.0 ซึ่งเป็น API กราฟิกเลิกใช้แล้ว จ้ะ แล้วมึงมาอยู่ในเครื่องกูได้ไง เอาง่ายๆ ดูหนังฟังเพลง รู้เรื่อง งั้นเอาเป็น ก็ถือว่าก็ใช้ได้เอาไว้ดูหนังฟังเพลงแหละ ไม่ต้องพากันแอดมาแล้วเว้ย
มึงเก่งจังใดเขาคือได้ตี มึงเก่งจังใดเขาคือได้ตีมึง
อุ้ย อุ้ย ภาพแตก อุ้ย เอ๊ะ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  ต่อยเบาๆแม่งได้7,000 7,200เกือบ7,300ถ้ามันต่อยแรงๆมันจะเป็นยังไงวะ M O New เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย เออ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 คำหยาบคำหยาบ เอ้า เอ้า เยสออนิวอะ เปล่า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  ไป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  อืม อันนี้ มันจะขึ้นไหมวะ นี่ขึ้นอยู่ผู้ติดตาม ก็ขึ้นอยู่ก็ขึ้นอยู่ ไม่อยากจะแอคหรอกไม่อยากจะแอคหรอกไม่อยากจะแอคหรอก คนบ้าอะไรชมตัวเอง <laughs> คนบ้าอะไรชมตัวเองครับพี่ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ อะไรต่อ เช็คเสียง เช็คแล้ว ตั้งค่าภาพเช็คแล้ว กูอายภาพวาดไม่เอาดีกว่า ประมาณนี้มั้ง รอบนอกดูแล้วเช็คแล้วเรียบร้อย เอาไปแอคเฉยๆรอบนอกเนี่ยรอบนอกเท่แต่ถ้าเปิดเครื่องมาก็ หมานะ เปิดเครื่องมาก็หมาชัดๆเลย รู้รหัสกูไปมึงก็ไม่ได้เล่นหรอก จะประมาณนี้มีนิดเดียว ชอบแค่ record screen จบแค่นั้นเลย อะไรเนี่ยสลับสีเหรอ กดได้ไหม อ๋อ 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 ชอบสลับสีอยู่ไหนวะ ฟึบ ฟึบ อ๋อ ขแมร์ว่ะ ขแมร์ต้องสลับสีใส่ขแมร์แล้ว โอ๊ย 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 ขแมร์ว่ะ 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 ขแมร์ก๊อปรูปว่ะ ขแมร์ ขแมร์ก๊อปรูปว่ะ ออกก่อน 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 ขึ้นเลย กูขึ้นเลย โอ้โห กูขึ้นเลย โอ้โห เรื่องเศร้าๆ ประมาณนี้แหละ ตัดสั้นๆ อยู่ดีแหละ มันจะได้ประมาณ เข้าได้จ้ะ มึงคิดว่ากูคนแบบนั้นเหรอ ฝากกดไลค์แอนด์ซับด้วยนะจ๊ะ จบนะครับ วัยรุ่นตะมุเย่ อึบ อึบ ทาดา